เดี๋ยวนะมึงมีที่คราฟให้พร้อมกับไอ้เหี้ยนี่อันเดียวเนี่ยนะ
ตีหนึ่งแล้วอะไรครับเนี่ยโอ้ magazine ม่วงโอเคพอดีเลย เล่นปืนไลท์พอดี
ตีหนึ่งแล้วนี่
อืม
ไอ้เพื่อนตีหนึ่งแล้วเนี่ยแต่กูขัดใจกับที่
Attention. There is a new kill leader.
แต้ม แม่ค้าไปอะ
ใครจะเอากระเป๋าบ้างอ่ะ
กูเพื่อน
โอเคเดี๋ยวค้าให้
ครับอันไหนกูได้กระเป๋าฟ้าแล้วไง
Attention.
กูกระเป๋าขาวล้วนเลยเหี้ย
There is a new kill leader.
เพราะว่ากูได้กระเป๋าทองมายังไงล่ะ
เอาวะชุบแบบเกาะเต็มเลยใช่ปะ
โกงไปนะบางทีกูว่าชุบแล้วเกาะเต็มไหมไอ้สัตว์
อ๋อ
เกินไปเพื่อนเกินไป
ไม่มีเหรอวะพาสซีฟตัวใหม่งี้
ไอ้เหี้ย passive ตัวใหม่ที่อยู่ในเกม Titanfall ที่เดินไต่กำแพงอะนะ
ไม่สัตว์
แป๊บนึงนะ
แค่ไต่กำแพงก็โกงเลยไอ้เหี้ย
อ่ะ
เออแต่เกมนี้ไต่กำแพงโกงจริง movement นี่แบบอย่างเหี้ยถ้าแบบเหี้ย
Crafting. Give me a sec.
กูบอกเลยนะอย่างแหลมไอ้เหี้ย
Extended heavy mag here. Level three.
อยากได้สโคปคูณสามอ่ะ ได้เดี๋ยวกูทิ้งปืนแล้วคราฟธนูแป๊บ
เอามากกว่าสองแต่น้อยกว่าสี่ได้ไหมเพื่อน
I'm crafting.
ไอ้เหี้ยหลอนไอ้สัตว์นั่นไอ้เหี้ยบอกเลย
มึงอย่าว่าท่านหลอดดิวะท่านหลอดไม่อยากพูดเลขสามไอ้เหี้ย
A few moments later.
ดูเทคไง
Energy ammo here. Energy ammo here.
This time will be different.
We're close to the ring. Ten seconds.
ยังยิงกันอยู่เลย
ขอบฟ้าป่ะนะ
เก็บเกาะม่วงไม่ทันไงถ้าเก็บไอ้เก็บเกาะฟ้าตรงนู้นทันก่อนอะไอ้ตรงนี้จะเป็นม่วง
Warning. Ring movement in progress.
Repeater เต็มเลยว่ะ เจอ
thirty thirty repeater here.
ได้ได้เดี๋ยวเก็บไป
Care package coming in.
เดี๋ยวกูไปดูข้างหน้าเผื่อมีคน โล่งเพื่อนตรงนี้เล่นได้
ลงไปไหม
เจออยู่นี่ยิงกำลังยิงอยู่
Enemy spotted. Far.
แปดแปด
สามห้า
Subject damaged.
กูยิงโดนส่วนไหนของมันวะ
Four. Beginning ring countdown.
Taking fire.
สลีบิน
They spotted. I'm taking shots.
อู้โคตรเจ็บเลยไอ้เหี้ย
Reload.
ล้มเลยเพื่อนเนี่ยเดี๋ยวโรยชุบให้
Recharging my shields.
Taking fire.
มีแรมผ่าด้วยนี่
อืม
ไอ้เพื่อนกูยิงโล่งอยู่
โอเคแล้วค่อยโหลดอันติสักรอบเปลี่ยนกรอบ
กระสุนกูเยอะมากด้วย
Shields are recharging.
โหนได้นะ
ยิงกันอยู่ยิงกันอยู่ยิงกันอยู่
อ่าอ่าเดี๋ยวนะ
Made a hit. One minute.
โอ้ยตัวพวกมึงบังไอ้เหี้ย
Ring's not far.
ไอ้เหี้ย
โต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 
อยู่คนละมุมดีกว่า
ขึ้นบนหลังคา
อืม
มูฟไหมมูฟไหมมูฟไหม
มีคนชุบมีคนชุบโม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 กูไปกูไปออยดรอปนะเดี๋ยวถ้าเจ็บเดี๋ยวกู
Recharging shields.
ได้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 
กดคิวออก
เฮ้ยโจโจระวังว่ะมาไม่ได้มาไม่
Another squad's attacking.
ได้
Spotted one. Distant.
ได้ โว
เยี่ยม ยังอยู่ครบอยู่เลยเพื่อน
เพิ่งชุบกลับมาไงเพิ่งชุบกลับมาเมื่อกี้อ๋อไปถึงที่ฝั่งนู้นใช่ไหม
อียังบอกไม่เลิกเลย ใช่ใช่
With only two enemies.
อุ้ยอีเหี้ย
Taking fire.
Recharging my shields. Ten seconds.
ไปย้ายกรอบไป
Recharging shields.
Recharging my shield.
ดีนะเกาะทองเลย
โอเค วงบีบแล้วไปหนึ่งไปหนึ่งไปหนึ่ง
Listen, let's move here.
มันก็ใต้ฝั่งเนี้ยมีสองมุมอ่ะมุมนี้กับมุมเนี้ย
In progress. Health drone if you need it.
โอเคไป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 ยัง
ไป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 พร้อมยัง
พร้อม
กู
พร้อมพร้อม
พร้อมพร้อม
กูไม่มีติกูไม่มีติ
เอาดิไอสัตว์ก่อนไปกูขอยิงหัวมึงแล้วกันโดนไปหกสิบ
Subject damaged.
กูโม้แล้วนะไป
มุมแล้วมุมแล้วมุมแล้ว เดี๋ยวสามตีต้องไว้ตีข้างบนด้วย
อืมลองลองหัวแล้ว โดนไปเนี่ยไอ้เฮีย
Trap is set. Data soon to follow. Another variable for the lab rats. Placing an independent variable.
มุมนี้ได้ไหมวะ
ได้ไหม
กำลังดูอยู่เนี่ย
เนี่ยแหละแถวแถวนี้ได้แถวนี้ได้แถวกูนะ
ต้องต้องขยับหน้าไปหน่อยไหม
โอ้ยไอสัตว์แถวกูไม่ได้เฮีย
ได้สวย ตรงกูได้ตรงกูได้โจวิ่งมา
Patching myself up.
ได้อยู่นี่หว่า
ได้ได้งั้นแน่ไป รอชาร์จอันนี้อยู่อันติกูพร้อมนะ
โอเค
แต่บวกกันห่างกันไม่น่าไหน
ได้เดี๋ยวเฮีย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้อยู่ได้อยู่
แต่วงเราหุบตรงเราไงเราวิ่งรอบไปเรื่อยๆได้อยู่
<laughs> ขาดนะขาดขาด รอรอมันบวกไปฝั่งนู้นอ่ะเรา
ถ้ากูโยน
อืม
ค่อย
ได้นะ
Ring is in close
ค่อยว่ากัน
งั้นนั่งนั่งไปก่อนแล้ว
proximity.
กัน
One more minute.
รอมันเริ่มยิงกันก่อนนะ
ไม่น่าจะมีไม่ไม่น่าจะมี hunter เพราะเห็นวาคิรินหนึ่งแอมพานหนึ่งอีกตัวหนึ่งตัวอะไรไม่รู้อะ
โอเคงั้นก็ไม่น่ามีแล้วเยอะๆอยู่
นอกจากมันจะบินนะ แต่บินตรงนี้ถ้าเกิดมันมองเรามองไม่เห็นมันมันก็มองไม่เห็น เราอะ
Ring's not too far.
เออกูว่า บินก็ไม่น่าเห็นเลย
forty-five left.
สี่สิบวิสี่สิบวิตรงไอโจน่าจะ
ไอโจต้องวิ่งมา
ยากไหมอะกว่าจะวิ่งมา
โจมันกดตัว คิว วิ่งมาตรงนี้เลยก็ได้มั้ง
เดี๋ยวกูให้กดคิวออกก็ได้ไม่เป็นไร
โอเค
โอเคได้ เดี๋ยวกูไปไปดูข้างหน้าก่อนแล้ว ไม่ได้ยินเสียงแล้วมันก็อยู่นิ่งๆกันวะ
ยังไม่กล้าบวกกันไง มันมีตี้หนึ่งที่เพิ่งชุบมาของกูคิดว่าของน่าจะไอ้นั่นยังน้อยอยู่ หนึ่งคนอะ
มันก็ไอ้
เตกสองคนน่าจะเยอะ
ยิงไล่มั้ง ตรงนี้ได้ปะ
Phasing.
แต่ขึ้นไม่ได้ ไอ้เหี้ยเสียวโดนมา
โอ้มีอันตินะ
อย่าอย่าอย่าเรียกเลยสัตว์
อย่าเพิ่ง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 
In progress.
กูอยากให้อันติเลยกูจะเก็บยาไอ้สัตว์
ไม่ใช่หรอกกูจะไอ้นี่ไงกะว่าจะ แถวนี้ได้แถวนี้ยังได้อยู่แถวนี้ยังได้อยู่
อืม
แต่จะเอาเป็นบังเกอร์ไงไม่ใช่เหรอ สามสอง
Gas trap deployed. Beware, I've added a variable. Gas trap deployed.
ทันนะทันนะ
เอ๊ะ
ไม่ได้
ไม่ได้เพื่อนสูงสูงไป
กูกะว่าถ้าปีนแล้วก็เกาะเฉยๆไง
อืม
อันนี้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 
Leaving a gas trap behind.
กูถือตีรอนะไอ้สัตว์
ยาก ยากอะน้อง
ไอ้เหี้ยกด นิ้วก้อยกูกดนั่งจนเมื่อยแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
Countdown.
มึงกดตัว C ดิไหน
ฮะ
ตัว C
โอเคเออโอเค thank you เพื่อนหายแล้วหายเมื่อยแล้ว บินจริงด้วยไอ้เหี้ย
เป็นบินหาบินหาบินหา
Leaving a gas trap behind.
มองไม่เห็นหรอก
forty-five seconds, rings just up ahead.
กูเห็นมันเห็นกู
แต่มองไม่เห็นพวกกูอะ เอาแล้วเอาแล้ว
A subject landed near me. Be aware.
ลงใกล้ไหน
Placing gas trap. Only thirty seconds remain. The ring moves.
เอ๊
พี่ไอ้ไหนจริงด้วยปะ
แล้วมันเป็นที่อะไรมาหาพวกกูเนี่ยฝั่งนู้นแม่งก็มีไอ้สัตว์
ยิงกันละ
เอ๊ะเอ๊ะยิงกันแล้ว
ชีล่า
กีล่าบนหัว กูไอ้เหี้ย
Ten seconds to the ring. It's close at least.
เดี๋ยวไป
ค่อยๆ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 ไปค่อยๆไปแบบเงียบๆเลย
เฮ้ยมุมมุมกูได้อยู่ไอ้เหี้ยมันไม่เห็นอ๋อมันมีอีกที่นึงอยู่ตรงนี้
We should conduct a search right here.
หน้ากู
นี่ไง
ต่อไปเราต้องโดนแต่พิตตลอดไว้อะ
Last ring's closing. Get yourself ready.
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆ
เอ้ยค่อยๆค่อยๆระเบิดยัดสักทีไหมเหี้ย
ร่างปลอมร่างปลอม
อ๋อโอเคตีมันอยู่ตรงนั้นค่อยๆค่อยๆ
ใช่เพื่อนอยู่หลังต้นไม้
อันติอันติค่อยใช้อันติค่อยใช้นะอันติค่อยใช้
ค่อยๆค่อย
โอเคโอเคมันวิ่งมาหากูแล้ว
หน่วงไว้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 
วิ่งมาหากูแล้ววิ่งมาหากูแล้ว
ๆมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไอ้เหี้ยมันเอากู
เอาเร็ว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 เลยได้มันต้องเอาเลยเฮีย
ขอหมดเลยเหี้ย
ไอ้เหี้ยกูโดนตะโก
เราเป็นไงบ้างเพื่อน
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ไอ้เหี้ย
Reload.
มันยิงหัวกู
บอกเคยเจ็บบอกเคยเจ็บสัตว์บอกเคยเจ็บสัตว์เลย
ล้มไปคนล้มไปคนล้ม
อยู่นี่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  กูชุบตัวเองได้กูชุบตัวเองได้กูชุบตัวเองได้
ก็แตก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 เวทก็แตกเหลือ เล็บพาดเล็บพาดพ่อมึง
กูชุบเติมแล้วกูชุบเติมแล้ว
Getting
ไปโดนแก๊สกูหมดโดนแก๊สกูหมดแล้วแล้วกูแจ้งอยู่ ล้มหนึ่งล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
Recharging my shields.
ลำพานลำพานลำพาน
กูกูปั๊มกูปั๊มกูปั๊มเกาะกูปั๊มเกาะกูปั๊มเกาะ
อ่าไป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 วิ่งวิ่งวิ่ง
กูมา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  ตัวสุดท้ายหมดโว้ย
วิ่งวิ่ง
ไม่ กูหาตี้นั้นไอ้สัส ใจใจกูนิ่งจัดไอ้เหี้ยโอเค ไอ้ตี้ไอ้ตี้ไอ้เหี้ยมันแม่งกระจุยเลยเจอแก๊สกูไอ้ สัส
You are the Apex.
ไอ้เหี้ยหิวของเห็นแล้วหิวของ โอ้ สีทอง
We're close to the ring. thirty seconds left.
หมวกทองอ่ะ มีฟินิกซ์ด้วย
Phoenix Kit here.
ให้นะก็ได้หมวกทอง
ได้นะ
Helmet here. Level four.
โอเคเพื่อนกำลังไป
Helmet here. Level four.
ถ้าไปแล้วก็ ใช้ให้มันมี
Helmet here.
สาระกว่านี้หน่อยก็ได้
Level four.
เกือบไม่ถึงไอ้เหี้ย
Yeah, the ring's catching up to us.
เผลอๆถ้าเกิดโดนตี้เตอร์ทันทีนี่มึงไม่มีอันเตะใช้เลยนะ
Thanks.
มึงถามไอ้คนที่เก็บหมวกทองกูไปดิ มึงถามไอ้คนที่เก็บแล้วโยนเก็บแล้วโยนหน้ากูดูดิไอ้เหี้ย
ไม่กูทดสอบโยนดูไงแบบเออเสียงตอนเสียงหมวกทองหล่นพื้นเนี่ยมันต่างจากหมวกธรรมดายังไง
จริงเหรอเพื่อนเนี่ย สาบานดิว่าใช่อะ
เออจริงเพื่อนใครจะไปแกล้งมึงไว้ไหนบ้าเปล่า
จริงเหรอ
เออ
จริงเหรอเพื่อน
มึงดู
หาคนเถอะก่อนที่เราจะไม่ได้ยิงเลยไอ้เหี้ย
มึงเห็นกูเป็นคนชอบแกล้งคนอื่นอย่างนั้นเลยวะ
ที่ เออ
เออก็ก็ใช่นั่นแหละไอ้เหี้ยกูไม่เถียง
ไอ้สัส ไอ้เหี้ยเหี้ยนี่เหี้ยจริง
<laughs>